ขณะนี้เราก็มี มีนาคที่จะเข้ามาบวช อยู่สองลูกก็มาได้มาฝึกหัดอบรมข้อวัดปฏิบัติอยู่ชั่วระยะหนึ่งก็เป็นระยะพอประมาณแล้ว ก็ก็ดูจริตนิสัยดูความตั้งอกตั้งใจ ก็เรียกว่าถามหมู่เพื่อนหมู่พระดูว่าสังเกตดูว่า ข้อวัดข้อปฏิบัติต่างๆมีความใส่ใจมีความสนใจอย่างไร คือการบวชการจะเข้ามาบวชในวัดเนี่ย การที่จะนำมาอบรมในขณะที่เป็นผ้าขาว ก็เป็นเวลาที่คณะสงฆ์จะได้คัดเลือก ว่าเหมาะควรไหมที่จะรับเข้ามา เป็นพระในวัดนี้ ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้การเวลา ดูกันไปว่าสนใจมากน้อยขนาดไหน ถ้าไม่สนใจไม่ใส่ใจมีแต่ความดื้อรั้นดันทุลังดื้อด้าน ไม่สนใจที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองให้เข้ามาสู่ลู่สู่รอยสู่ข้อวัดปฏิบัติในสถานที่นี้แต่ที่นี้เราก็เราก็ไม่สามารถรับได้ เราก็จำเป็นจะต้องให้ออกไป แต่ถ้าบุคคลที่จะเข้ามาบวชในพระศาสนา ที่ท่านได้ นำให้เข้ามาบวชเป็นตะผ้าขาว ประพฤติปฏิบัติ รักษาข้อวัดฝึกหัดอบรมข้อวัดข้อปฏิบัติ ทั้งการท่องบททรงจำในเรื่องการขานนาค การสวดมนต์ทำวัดอะไรต่ออะไรต่างๆเรียกว่ากิจของพระทุกสิ่งทุกประการ เนี่ยเมื่อตัวเองมีความสนใจใส่ใจปรารถนาต้องการเข้ามาบวชในพระศาสนา ตนเองก็ต้องเปิดใจ เปิดใจที่จะเข้ามาใฝ่ศึกษาเรียนรู้ โดยการมีตาก็ให้ดู ดูหมู่เพื่อนดูครูบาอาจารย์ผู้เก่าที่ท่านมีหลักมีเกณฑ์ที่เป็นแบบอย่างตามหลักธรรมหลักวินัยได้ ก็มีตามาดูท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าท่านทำอย่างไร ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไร มีหูเราก็มาฟัง ฟังว่าท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอย่างไรมีข้อวัดมีข้ออะไรต่ออะไร ควรจะแก้ไขควรจะปรับปรุงควรจะทำ เนี่ยเรามีตาก็มาดูมีหูเราก็มาฟัง มีใจเราก็เอามาคิดคิดเอาสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเรามาคิด เมื่อคิดแล้วลงใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วเราก็ทุ่มเทในการประพฤติปฏิบัติสิ่งเหล่านั้น นี่แหละเรียกว่าสนใจใส่ใจในการศึกษา เปลี่ยนแปลงตัวเองตัวเองจะเคยเป็นมาอย่างไรในในทางโลกหรือในเคยไปอยู่ในสำนักอื่นมาก็อย่างไรก็ตามเถอะ เคยปฏิบัติอย่างไรพฤติกรรมอย่างไรก็ตามเถอะ เราเมื่อเราเข้ามาสถานที่ใหม่ที่นี้ เราก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากับสถานที่นี้ได้ ให้เข้ากับข้อวัดข้อปฏิบัติอันนี้ได้ ถ้าเราเคยประพฤติปฏิบัติมาจากสำนักอื่น ที่ ที่ท่านขัด หรือหรือไม่ ไม่กลมกลืนกับข้อวัดข้อปฏิบัติในสถานที่นี้เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เข้ากับสถานที่นี้คนโบราณเขาจึงบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ให้หลิ่วตาตาม แต่อย่าถึงกับหลับ เข้าเมืองตาแหกก็แหกตาตามซะหน่อยแต่อย่าถึงกับเหลือก ไอ้ที่ท่านว่าไปนี้คือเข้าเมืองตาหลิ่วก็ให้หลิ่วตาตามแต่อย่าถึงกับหลับ คือเราก็ให้ปฏิบัติตามท่านแต่อย่าถึงกับงมงายต้องมีเหตุมีผล ต้องต้องดูแลต้องต้องต้องศึกษา ตามเหตุตามผลเหตุผลนั้นเราก็เอาธรรมวินัยนั่นแหละเป็นตัวหลักของเหตุของผล เพราะไม่ว่าสำนักไหนที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่มีใครจะเก่งเกินศาสดาต้องต้องเดินตามรอยของศาสดาทั้งนั้นแหละ หลังก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงปริจะปรินิพพานนั้นท่านก็ได้กล่าวกับพระอานนท์ไว้ดูก่อนอานนท์หลังจากเราตถาคตปรินิพพานไปแล้วธรรมวินัยที่เรา ตัดดีแล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาแทนเราตถาคตเมื่อภายหลังที่เราตถาคตได้ปรินิพพานไปแล้ว เพราะฉะนั้นศาสดาเอกของโลกก็คือคือพระพุทธเจ้านี่แหละ หลักธรรมหลักวินัยก็คือองค์แทนของท่าน เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่เข้ามาเข้ามาสู่ศาสนานี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงกิริยามารยาทอาการทุกสิ่งทุกประการของตัวเองเข้ามาสู่ เส้นทางของศาสดาคือตามหลักธรรมหลักวินัยนั้นนี่แหละเราก็เอาหลักธรรมหลักวินัยมาเป็นเหตุเป็นเป็นผลเป็นตัวตั้งแล้วเราก็ศึกษาดูว่าท่านแนะสอนท่านนำพาประพฤติปฏิบัตินั้นถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยหรือไม่ เมื่อลงใจว่าเออถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยแล้ว แม้เราจะเคยมีมาพฤติกรรมมาที่ที่ขวางต่อหลักธรรมหลักวินัยเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นละสิ่งเหล่านั้นเราอย่าใช้ความดื้อรั้นดันทุรังของเราอย่าใช้ทิฏฐิมานะของเราเอง โดย โดยท่านได้สอนอย่างไรท่านแนะนำอย่างไรเราก็ใช้ความดื้อรั้นดันทุรังมาเราก็อยู่กับท่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เข้ามา เข้ามาเราใส่ใจแล้วว่าเข้ามาเราจะเข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติเราจะต้องเปิดใจของเราเต็มที่ เพราะถ้าเราเปิดใจของเราเต็มที่แล้ว สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้วสิ่งที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติก็ล้วนแต่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเองแล้วเชื่อเถอะว่าการประพฤติปฏิบัติการเข้ามาศึกษามาประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมหลักวินัยนี้คำว่าศูนย์เปล่าหรือเป็นโมฆะไม่มีหรอก การปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะต้องได้ถึงแม้ในปัจจุบันในขณะนี้เรายังไม่สามารถอบรมประพฤติปฏิบัติให้จนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ได้แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้รับความร่มเย็นความอบอุ่นจากการประพฤติปฏิบัติจากธรรมะเข้าไปหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจแล้วคนเราถ้าการดำเนินชีวิตหรือการทำหน้าที่ สิ่งต่างๆทั้งหลายถ้าจิตใจมีความเบิกบานมีความแช่มชื่นแจ่มใสมันก็พออยู่พอเป็นพอไปได้ ไอ้ที่มันมันไม่น่าอยู่ไม่น่าปิงเพราะจิตใจมีแต่ความเล่าร้อนทุรนทุรายมีแต่ความเศร้าหมองไอ้สิ่งเหล่านั้นก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากกิเลสทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเท่าที่ในขณะนี้ที่เราจะมีนาคบวชบวชสองรูปก็มองดูว่าก็ให้พระให้ ท่านมหาสุริยันนั้นเป็นผู้ฝึกฝึกขันนาค แล้วแล้วก็หมู่เพื่อนหมู่พระก็คอยดูคอยคอยดูคอยตักเตือนคอยบอกกล่าวอะไรผิดอะไรถูกก็ต้องบอกกล่าวต้องต้องแนะนำกันไปแต่การบอกกล่าวหรือการแนะนำ ก็ให้บอกกล่าว แนะนำด้วยเมตตาความปรารถนาดีอย่าไปแนะนำบอกกล่าวด้วยกิเลสของตัวเอง อันนั้นก็ไม่ถูกต้องอีกเหมือนกันการอยู่ร่วมกันเราต้องอยู่ร่วมกันด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดี ต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ถ้าเรามีความปรารถนาดีมีความเมตตาต่อผู้อื่นจิตใจของเราเองก็มีแต่ความแช่มชื่นเบิกบานผ่องใสมีแต่ความมีแต่ความร่มเย็นเท่านั้นแหละเมื่อเขาปฏิพฤติปฏิบัติตามเราก็มีความภูมิใจที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้แนะนำที่ได้บอกกล่าวได้ชี้ทางให้เขา แต่ถ้าเราไปแนะนำหรือบอกกล่าวด้วยกิเลสของเราจะด้วยความโกรธความหลงอะไรต่ออะไรก็ตามเถอะอันนั้นล้วนแต่ทำความเศร้าหมองให้เกิดขึ้นแก่เรามันก็ไม่เป็นมงคลสำหรับเรา เพราะฉะนั้นก็คิดว่า น่าจะก็มหาสุริยันก็พยายามไอ้ไอ้ฝึกขันนาคให้ถูกต้องตามอักขระฐานกรให้ได้ถูกวรรคถูกแต่ถูกตอน แล้วคิดว่าเดี๋ยวต้นเดือนเมษายนนี้ก็จะให้บวช จะได้บวชแต่พระอีกสองรูปในต้นเดือนเมษาเพราะว่ากลางเดือนปลายเดือนนี้หลวงพ่อก็รู้สึกไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ไปว่างเอาต้นเดือนเมษาเนี่ยก็จะให้บวชในต้นเดือนเมษานี่แหละ เพราะฉะนั้น ท่านใดพวกเรา แม้พวกเราจะไม่ได้บวชตามท่านแต่เราได้สนับสนุนส่งเสริมในการได้บวชภิกษุเข้ามาในพระศาสนาก็นับว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเพราะศาสนาของเราจะ ตั้งมั่นคง ยืนยาวมาได้ตลอดไปได้ก็เพราะมีกุลบุตรกุลธิดาเข้ามาบวชในพระศาสนานั่นเอง แล้วแม้แม้ผู้ที่บวชเข้ามาไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานของพวกเราแต่พวกเราได้มาร่วมอนุโมทนาในการที่ท่านได้บวชและได้ส่งเสริมสนับสนุนในการบวชของท่านก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลอีกเช่นกันอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ก็น่าน่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราจะได้ ประพฤติปฏิบัติหรือได้เห็นกันต่อไป เพราะศาสนาของเรา เราก็ต้องสร้างศาสนทายาทขึ้นมา วัดวาก็เช่นกันก็ต้องสร้างศาสนทายาทขึ้นมา เพราะวัดวาจะมีมีศิษยานุศิษย์ขึ้นมาก็เพราะมีผู้เข้ามาบวชในในวัดในวานี้ ก็เป็นศิษยานุศิษย์ของวัดนี้แม้แม้ก็แต่ถ้าหากเขาอยู่ในพระศาสนาได้ตลอดไปเขาก็เป็นกำลังให้แก่ศาสนาเป็นกำลังให้แก่วัดวา ได้ถึงแม้หากเขาสึกไปแต่ความผูกพันว่าเขาเป็นศิษยานุศิษย์ของวัดนี้ได้บวชขึ้นมาในวัดนี้มันก็มีความผูกพัน มีความผูกพันเกี่ยวเนื่องกันในการอุปถากวัดถากช่วยเหลือกันตลอดไป นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ เป็นมงคลอย่างยิ่งจึงเรียกว่าการสร้างศาสนทายาทขึ้นมาในพระศาสนาในวัดจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นที่จะเป็นเป็น เรื่องราวที่จะสืบต่ออายุพระศาสนาหรือสืบต่อวัดวาให้มั่นคงยั่งยืนถาวรตลอดไปอันนี้ก็แจ้งข่าวเก้าแจ้งข่าวให้พวกเราทุกท่านทุกคนได้ทราบไว้ด้วยเด้อ